นะคะกิ่งจะพามาเยี่ยมชมนะคะโรงงานผลิตอาหารเสริมเซนไบโอเทคของเราค่ะเดี๋ยวส่วนแรกเลยนะคะก็จะเรียนเชิญคุณลูกค้านะคะเข้ามาแต่งตัวก่อนนะคะก็จะต้องแต่งแบบนี้เลยนะคะมีการใส่เป็นตัวของ lab coat นะคะหมวกคลุมผมแล้วก็ หน้ากากนะคะแล้วก็รวมถึง safety shoe นะคะก่อนเข้าสู่ส่วนของโรงงานค่ะเมื่อแต่งตัวเรียบร้อยแล้วนะคะก็เชิญด้านนี้เลยค่ะเราก็จะเดินผ่านนะคะเครื่องตรวจจับโลหะหนักค่ะ ถัดมานะคะก็คุณลูกค้านะคะก็สามารถที่จะทำความสะอาดมือนะคะไม่ว่าจะเป็นด้วยสเปรย์แอลกอฮอล์นะคะหรือว่าสบู่ดินนะคะแล้วก็เครื่องเป่าลมอัตโนมัตินะคะแล้วหลังจากนั้นนะคะเราก็จะเข้าสู่ส่วนนะคะโรงงานนะคะเดินผ่านช่องประตู Air Shower นี้นะคะเป็นการกำจัดเอาฝุ่นละอองเล็กๆนะคะออกจากตัวก่อนที่จะเข้าสู่ตัวโรงงานค่ะ เดี๋ยวเข้าทีละหนึ่งท่านนะคะ
Please take a complete left turn. Operation is.
ตอนนี้นะคะก็อยู่ในส่วนของโรงงานแล้วนะคะตัวโรงงานเซนไบโอเทคนี้นะคะก็เป็นโรงงานนะคะที่ได้รับมาตรฐานระดับสากลค่ะผ่านมาตรฐานทั้งตัวของ จี เอ็ม พี Codex นะคะ เอช เอ ซี ซี พี ค่ะซึ่งเดี๋ยววันนี้นะคะอย่างที่คุณลูกค้าเห็นว่าภายในหนึ่งหลังของโรงงานนะคะก็จะเป็นแบบที่เขาเรียกว่าหนึ่งเขาเรียกว่าครบถ้วนนะคะในวงจรการผลิตทั้งหมดนะคะเดี๋ยวกิ่งจะพาเยี่ยมชมในแต่ละห้องเลยนะคะเดี๋ยวมาดูที่ห้องแรกกันเลยค่ะ ก็เป็นห้องผสมสารนะคะคุณลูกค้าก็คือถ้ามองเข้าไปด้านในนะคะก็จะเห็นว่าเรามีเครื่องผสมสารหลายแบบมากนะคะตั้งแต่แบบที่เป็นสามร้อยหกสิบองศานะคะซึ่งจะเป็นเครื่องที่ผสมสารได้เข้าถึงกันนะคะแล้วก็เขาเรียกว่าเป็นแบบ High Speed นะคะก็คือจะมีความเร็วนะคะในการเขย่าผสมสารค่ะก็จะสามารถที่จะลดขนาดอนุภาคได้ดีแล้วก็รวมถึงมีการถังผสมนะคะชนิดอื่นๆด้วยนะคะก็ขึ้นกับเนื้อเลยนะคะอย่างเช่นสมมติว่าเวย์โปรตีนอยากได้เนื้อที่แน่นนะคะอิ่มอยู่ท้องนะคะเราก็จะใช้เครื่องผสมลักษณะหนึ่งแต่ถ้าเป็นคอลลาเจนอยากให้ละลายง่ายละลายไวนะคะก็จะใช้ใช้เครื่องผสมอีกแบบหนึ่งค่ะแล้วก็จุดที่เป็นไฮไลท์เลยนะคะก็คือเครื่องนี้ค่ะเป็นเครื่องของ spray dry นะคะเครื่อง spray dry ก็คือเครื่องที่ใช้ในการเปลี่ยนนะคะสารที่อยู่ในรูปน้ำให้กลายเป็นรูปผงนะคะซึ่งเราก็ใช้ตัวนี้นะคะในในการทำพวกเทคโนโลยี far infrared ค่ะนะคะแล้วก็พอเราผสมเสร็จค่ะเราก็จะมีห้องนะคะแลบวิจัยเล็กๆนะคะเพื่อตรวจสอบคุณลักษณะนะคะว่าสารเนี่ยผสมเข้าทั่วถึงกันเรียบร้อยแล้วนะคะแบบที่เราต้องการหรือไม่นะคะแล้วก็ฟากด้านนี้นะคะก็คือเป็นห้องที่ใช้ในการ packing หรือว่า seal นะคะก็จะมีการบรรจุลงกล่องแล้วก็ shrink ด้วยฟิล์มนะคะก็จะมีเครื่องมือนะคะที่ใช้ตรงนี้ซึ่งจะต่อกับส่วนนอกนะคะที่เป็นคลังหรือว่าสต็อกในการที่จะขนขึ้นบนรถนะคะแล้วก็จัดส่งให้กับลูกค้านะคะในห้องนี้นะคะก็คือห้องของด้านหลังนะคะจะเห็นเป็นห้องที่ใช้ในการเดินซองนะคะก็จะมีเป็นเครื่องแบบ High Speed นะคะเครื่องมือของที่โรงงานเรานะคะจะเป็นเครื่องมือ High Speed แล้วก็มีความหลากหลายเพื่อตอบโจทย์ความต้องการที่หลากหลายของลูกค้านะคะ ก็จะมีตัวที่ใช้สำหรับเดินซองนะคะ ในหน้าความกว้างต่างๆนะคะ ก็เป็นเครื่อง High Speed ทั้งหมดเลย เมื่อเดินซองแล้วนะคะ ก็จะมีการตรวจสอบ คิว ซี ด้วยนะคะ ว่าสุ่มออกมานะคะ ตามมาตรฐานเลยว่ามีการรั่วซึมนะคะของตัวซองหรือไม่นะคะ อันนี้ก็คือห้องนี้ ส่วนด้านข้างนี้นะคะก็คือแวะออนนี้ก่อน ห้องนี้นะคะก็คือห้องที่ใช้บรรจุแคปซูลนะคะ ก็เป็นเครื่อง High Speed เช่นกันนะคะ ต่อ หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ยเรียกว่าได้จำนวนแคปซูลในการบรรจุเนี่ยหลายหมื่นแคปนะคะ เป็นเครื่องที่รวดเร็วมากค่ะ แล้วก็ถัดมานะคะก็คือห้องบรรจุเข้าแผงเข้าซองนะคะ ก็เป็นเครื่องมืออัตโนมัติ แล้วก็ High Speed เช่นกันนะคะ ตัวแคปซูลที่ตอกอัดแล้วนะคะ ก็จะเอามาบรรจุลงแผงหรือว่าซองในห้องนี้นะคะ แล้วก็ห้องนี้เป็นห้องตอกเม็ดนะคะ ก็คือสำหรับสูตรตำรับเนาะผสมเสร็จแล้วในห้องนู้นปุ๊บจะตอกเม็ดนะคะเราก็จะส่งสารมาที่ห้องนี้นะคะ เพื่อตอกเม็ดขึ้นรูปนะคะไม่ว่าจะเป็นไซส์ห้าร้อยไซส์หนึ่งพันนะคะ ก็มาตอกด้วยห้องนี้ แล้วก็รวมถึงห้องเคลือบนะคะ ก็คือสมมุติว่าเม็ดยาของคุณลูกค้าอยากที่จะเคลือบนะคะ ก็จะมีห้องเคลือบห้องนี้นะคะ ต่อเนื่องกันเลยนะคะ หลังจากตอกเสร็จนะคะ และนี่นะคะก็คือทั้งหมดนะคะของภายในตัวโรงงานนะคะ ที่เรียกว่าครบถ้วนเลยตั้งแต่ผสมนะคะ บรรจุลงเม็ด บรรจุลงซอง หรือว่าตอกเม็ดนะคะ แล้วก็รวมถึงบรรจุลงกล่องพร้อมที่จะส่งออกถึงมือลูกค้าเลยค่ะ ซึ่งทั้งหมดนะคะอย่างที่บอกนะคะว่าเป็นมาตรฐานระดับสากลคลีนรูมที่เทียบเท่ากับโรงงานยาเลยทีเดียวค่ะ